สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมแมวบ้านเพื่อนถึงแสนรู้ยังกับคน พูดอะไรก็ฟัง นอนนิ่งเป็นผ้าพับไว้ แต่พอหันกลับมามองแมวบ้านเรา แค่เดินผ่านแจกัน แจกันก็แตกแล้ว หรือบางทีแค่นั่งอยู่เฉยๆ ก็ดูเหมือนกำลังวางแผนยึดครองโลก บางคนเลี้ยงแมวแล้วชีวิตรุ่งโรจน์ การงานพุ่งกระฉูด แต่บางคนเลี้ยงแล้วเหมือนกระเป๋าสตางค์รั่ว จ่ายค่าหมอไม่หยุดหย่อน เชื่อผมเถอะครับว่า เรื่องพวกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความบังเอิญ หรือนิสัยตามสายพันธุ์ แต่มันคือเรื่องของกฎแห่งกรรม และสายใยที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ วันนี้ผมจะพาคุณมาเช็คกันให้ชัวร์ครับว่า เจ้านายสี่ขาที่คุณกำลังเกาพุงให้เขาอยู่นั้น จริงๆแล้วเขามาในฐานะอะไร เป็นแมวเจ้าหนี้ที่มาทวงคืน หรือเป็นแมวคู่บุญที่มาเพื่อเกื้อกูล ลองเปิดใจแล้วตามผมมาครับ ถ้าเราถอดแว่นตาทางชีววิทยาออก แล้วสวมแว่นตาทางจิตวิญญาณแทน เราจะเห็นว่าการที่สิ่งมีชีวิตหนึ่งจะเข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตของอีกชีวิตหนึ่งได้ ต้องมีแรงดึงดูดมหาศาลครับ ไม่มีคำว่าบังเอิญในโลกของกรรม กลุ่มแรกที่เราต้องพูดถึงก่อน เพราะเป็นกลุ่มที่สร้างความปวดหัวจี๊ดกับทาสแมวมากที่สุด นั่นคือกลุ่มแมวเจ้าหนี้ครับ หรือเรียกให้เต็มยศว่า แมวเจ้ากรรมนายเวร สังเกตง่ายๆครับ แมวกลุ่มนี้จะมีพลังงานของการทำลายล้างสูงมาก ไม่ว่าคุณจะซื้อโซฟาหนังราคาแพงแค่ไหน เขาจะฝนเล็บจนเละภายในสามวัน ไม่ว่าคุณจะวางแก้วน้ำไว้ตรงไหน เขาจะปาดมันตกแตกเสมอ และที่สำคัญ เวลาที่คุณดุหรือตี เขาจะไม่สลด แต่จะมองหน้าคุณด้วยสายตาที่ท้าทาย หรือไม่ก็วิ่งหนีไปฉี่ใส่หมอนใบโปรดของคุณ เป็นการแก้แค้น พฤติกรรมเหล่านี้ในทางจิตวิทยากฎแห่งกรรม มันคือการเอาคืนครับ ในอดีตชาติ คุณอาจจะเคยไปเบียดเบียนทรัพย์สินของเขา เคยทำให้เขาเสียทรัพย์ หรือเคยทำลายบ้านเรือนเขา จิตที่ผูกใจนั้นจึงนำพาเขามาเกิดใกล้ๆคุณ เพื่อทวงสิ่งที่เขาเสียไปคืน ในรูปแบบของการทำลายข้าวของของคุณในชาตินี้ ฟังดูน่าขนลุกไหมครับ แต่นี่ยังเป็นแค่ระดับเบาๆนะครับ
เรามาต่อกันที่แมวเจ้าหนี้ระดับที่หนักหน่วงขึ้นอีกนิด นั่นคือการทวงคืนผ่านสุขภาพและเงินทองครับ คุณเคยเจอไหมครับ แมวที่เลี้ยงดูอย่างดี กินอาหารเกรดพรีเมียม อยู่ห้องแอร์ แต่ป่วยออดออดแอดแอดตลอดเวลา เดี๋ยวเป็นนิ่ว เดี๋ยวเป็นไต เดี๋ยวติดเชื้อ ต้องเข้าโรงพยาบาลสัตว์เป็นว่าเล่น ค่ารักษาแต่ละครั้งนี่ทำเอาเจ้าของแทบจะกินแกลบ เดือนเดือนหนึ่งหมดเงินไปกับค่าหมอมากกว่าค่าอาหารคนเสียอีก ในมุมมองทางธรรม นี่คือเจ้าหนี้สายการเงินครับ เขามาเพื่อผลาญทรัพย์สมบัติของคุณโดยเฉพาะ เพราะในอดีตเราอาจจะเคยไปโกงเขา ยืมเงินแล้วไม่คืน หรือทำให้เขาลำบากเรื่องเงินทอง ชาตินี้เขาเลยมาในรูปแบบของสัตว์เลี้ยงที่น่าสงสาร ทำให้เรารัก ทำให้เราผูกพัน แล้วก็ค่อยๆดึงเงินออกจากกระเป๋าเราด้วยความเต็มใจ ความน่ากลัวของเจ้าหนี้กลุ่มนี้คือความรักครับ เพราะเรารักเราจึงยอมจ่าย ยิ่งจ่ายมากเท่าไหร่ก็เหมือนเรากำลังทยอยใช้หนี้เก่ามากเท่านั้น แต่ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจ่ายไปเท่าไหร่ มันอยู่ที่ว่าคุณจ่ายด้วยความรู้สึกแบบไหนต่างหากครับ นี่คือจุดตายที่หลายคนตกม้าตายครับ เมื่อเราต้องมานั่งเก็บกวาดแจกันที่แตก หรือต้องรูดบัตรเครดิต จ่ายค่ารักษาพยาบาลหลักหมื่น อารมณ์แรกที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ความหงุดหงิด ความเครียด ความน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ บางคนเผลอหลุดปากด่าแมว ตวาดใส่ หรือถึงขั้นลงไม้ลงมือ ระวังนะครับ ในทางกฎแห่งกรรม ความหงุดหงิดและความโกรธคือดอกเบี้ยครับ ยิ่งคุณโกรธตอนที่เขาทำของพัง ยิ่งคุณบ่นกระปอดกระแปะตอนจ่ายเงินค่ารักษา เท่ากับว่าคุณกำลังใช้หนี้ต้นเงิน แต่คุณไปเพิ่มดอกเบี้ยทางอารมณ์เข้าไปด้วย ผลลัพธ์คืออะไรทราบไหมครับ หนี้มันไม่หมดสักทีครับ เขาจะยิ่งดื้อขึ้น เขาจะยิ่งป่วยบ่อยขึ้น หรือถ้าตัวนี้ตายจากไป คุณก็จะได้แมวตัวใหม่ที่มีนิสัยล้างผลาญเหมือนเดิมเข้ามาในชีวิตอีก วนเวียนเป็นวงจรอุบาทไม่จบสิ้น เพราะสัญญาใจที่เต็มไปด้วยความแค้น มันยังไม่ถูกชำระล้างนั่นเอง แล้วทางออกคืออะไร ถ้าคุณเช็คแล้วว่า ชัดเลย แมวที่บ้านฉันคือเจ้าหนี้ตัวพ่อ จะทำยังไงดี เอาไปปล่อยวัดเหรอ ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ นั่นคือการหนีหนี้ เดี๋ยวเขาก็ตามมาทวงคืนในรูปแบบอื่นที่หนักกว่าเดิม วิธีแก้หนี้กรรมกับแมวเจ้าหนี้มีเพียงวิธีเดียวครับ คือการยอมจำนนด้วยความเมตตา เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ทั้งหมดครับ ทุกครั้งที่เขาทำจานแตก ให้สูดหายใจลึกๆ แล้วบอกกับตัวเองในใจว่า ของชิ้นนี้ฉันชดใช้คืนให้แล้วนะ ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ทุกครั้งที่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลแพงๆ ให้ตั้งจิตอธิษฐานขณะจ่ายเงินว่า เงินก้อนนี้ขอให้เป็นค่าไถ่ถอนเวรกรรมที่เคยมีต่อกัน ขอให้หายเจ็บ หายป่วย และหมดเวรหมดกรรมต่อกันด้วยดี มันอาจจะฟังดูทำใจยากในช่วงแรก แต่เชื่อผมเถอะครับ พลังงานของความเต็มใจชดใช้ มันมหาศาลมาก เมื่อเจ้าหนี้เขาได้รับทั้งต้น ทรัพย์สิน เงิน และได้รับทั้งความรู้สึกสำนึกผิด ความเมตตา จิตของเขาจะอ่อนลง พฤติกรรมก้าวร้าวจะค่อยๆลดลงอย่างน่าอัศจรรย์ จากแมวปีศาจอาจจะค่อยๆกลายเป็นแมวปกติได้ในที่สุด ทีนี้เราลองหันมามองอีกด้านของเหรียญกันบ้างครับ ถ้าแมวที่บ้านคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นล่ะ ถ้าแมวของคุณเป็นแมวที่รู้ความอย่างน่าประหลาด ไม่เคยทำลายข้าวของ ขับถ่ายเป็นที่เป็นทาง เวลาคุณไม่สบายก็มานอนเฝ้า หรือบางตัวยิ่งเลี้ยงเจ้าของยิ่งหน้าที่การงานรุ่งเรือง ขาขายดี ถูกหวยรวยเบอร์ แมวลักษณะนี้เราเรียกว่าแมวคู่บุญหรือแมวค้ำคูณครับ พวกเขาไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวร แต่คือกัลยาณมิตรในอดีตชาติ อาจจะเป็นญาติพี่น้องที่รักกันมาก เป็นลูกหลานที่กตัญญู หรือเป็นเพื่อนที่เคยเกื้อกูลกันมา แล้วกลับมาเกิดเพื่อตอบแทนบุญคุณ หรือมาเพื่ออยู่เป็นเพื่อนคู่คิดในยามที่คุณว้าเหว หน้าที่ของเขาไม่ใช่มาทวง แต่มาเพื่อให้และมาเพื่อช่วยประคับประคองจิตใจของคุณ สังเกตง่ายๆครับ เวลาคุณกอดแมวกลุ่มนี้ คุณจะรู้สึกเย็นใจ รู้สึกเหมือนได้รับพลังงานดีๆ และบ่อยครั้งที่เขามักจะทำตัวเหมือนฟังภาษาคนรู้เรื่อง จนคุณอดสงสัยไม่ได้ว่า ข้างในร่างแมวนั้นมีวิญญาณคนซ่อนอยู่หรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งดีใจไปว่าได้แมวคู่บุญแล้วจะสบาย หลายคนตกหลุมพรางตรงนี้ครับ พอเห็นว่าแมวนิสัยดี ไม่ดื้อไม่ซน ก็เลยชะล่าใจ เลี้ยงดูแบบทิ้งทิ้งขว้างขว้างบ้าง ใช้งานเขาเป็นถังขยะรองรับอารมณ์บ้าง กลับมาจากที่ทำงานเครียดเครียดก็มาระบายใส่แมว หรือเห็นเขาเป็นของตายที่จะให้อาหารเมื่อไหร่ก็ได้ จะสนใจตอนไหนก็ได้ จำไว้นะครับว่าแมวคู่บุญเขามาด้วยบุญสัมพันธ์ ถ้าคุณตักตวงความโชคดีจากเขาฝ่ายเดียว โดยไม่เติมบุญใหม่ให้เลย บุญเก่าที่มีร่วมกันมันหมดได้นะครับ และเมื่อบุญหมด เขาอาจจะจากไปเร็วกว่าที่คุณคิด หรือจากไปแบบปุบปับจนคุณตั้งตัวไม่ติด เหลือไว้เพียงความรู้สึกผิดที่ดูแลเขาไม่ดีพอในตอนที่เขายังอยู่ ดังนั้นการดูแลแมวเทวดาเหล่านี้จึงต้องมีความละเอียดอ่อนทางจิตใจ ไม่แพ้การดูแลแมวเจ้าหนี้เลยครับ แล้วเราควรดูแลแมวคู่บุญอย่างไร เพื่อให้เขายังคงเป็นตัวนำโชค และอยู่เป็นร่มโพร่มไทรทางใจให้เราไปนานๆ คำตอบคือการให้เกียรติและชวนกันสร้างบุญครับ อย่ามองเขาเป็นแค่สัตว์เดรัจฉาน แต่ให้มองเขาเป็นสมาชิกในครอบครัวที่มีจิตวิญญาณเสมอกัน เวลาคุณสวดมนต์ไหว้พระ ลองชวนเขามานั่งใกล้ๆ หรือถ้าเขาเดินมานั่งตักตอนคุณนั่งสมาธิ อย่าไล่เขาครับ ให้แผ่เมตตาให้เขา ลูบหัวเขาเบาๆ แล้วบอกว่า ขอให้เราได้สร้างบารมีร่วมกันนะ เวลาคุณไปทำบุญใส่บาตร กลับมาบ้านก็ให้มาเล่าให้เขาฟัง มาบอกบุญเขาเหมือนบอกคนในครอบครัว การทำแบบนี้คือการต่อสัญญาณบุญให้เข้มแข็งขึ้นครับ มันจะทำให้สายใยระหว่างคุณกับเขา ไม่ใช่แค่ความผูกพันทางโลก แต่เป็นความผูกพันทางธรรม ที่จะเกื้อหนุนให้ชีวิตของคุณทั้งคู่ เจริญรุ่งเรืองและมีความสุขอย่างแท้จริง เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วครับ ไม่ว่าแมวที่คุณเลี้ยงอยู่จะเป็นแมวเจ้าหนี้ที่แสบสัน หรือแมวคู่บุญที่แสนดี บทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้คืออะไร มันคือการตระหนักรู้ครับว่า บ้านของคุณไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่มันคือห้องเรียนวิชาชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แมวเจ้าหนี้สอนให้คุณรู้จักความอดทน การให้อภัย และการเสียสละเพื่อชดใช้ แมวคู่บุญสอนให้คุณรู้จักความอ่อนโยน การดูแลรักษา และการกตัญญูต่อความดี เป้าหมายสูงสุดของการเลี้ยงแมวในมุมมองของผม ไม่ใช่ให้เขาเชื่อฟังคำสั่ง แต่เพื่อให้ใจของเราหลุดพ้นจากวงจรความโกรธและความหลงครับ ถ้าคุณเลี้ยงแมวเจ้าหนี้จนวันที่เขาจากไป แล้วคุณไม่รู้สึกโกรธแค้นเขาเลย มีแต่ความรักและความเมตตา นั่นคือคุณชนะแล้ว คุณได้ปิดบัญชีกรรมนั้นอย่างสมบูรณ์ หรือถ้าคุณเลี้ยงแมวคู่บุญจนวาระสุดท้าย แล้วคุณส่งเขาด้วยจิตที่สงบ ไม่ฟูมฟาย แต่เต็มไปด้วยคำขอบคุณ นั่นคือคุณได้ยกระดับจิตวิญญาณของทั้งตัวคุณและแมวขึ้นไปอีกขั้น
ขอให้การเลี้ยงแมวของคุณในทุกๆวัน เป็นการปฏิบัติธรรมที่เต็มไปด้วยความสุข ขอให้กรงเล็บของเขาข่วนได้แค่ผิวหนัง แต่ไม่อาจข่วนใจของคุณให้เป็นแผลได้สำหรับวันนี้ขอให้คุณและเจ้านายที่บ้านมีความสุขกับการใช้กรรมดีร่วมกัน สวัสดีครับ